วันนี้เรามาดูกล้องไอ้นี่กันนะ กล้องที่มีจอเนี่ย CV331S ของ starcam เฉพาะรุ่นนี้นะ ไม่รู้รุ่นอื่นเป็นยังไงนะ ตอนนี้จริงๆมันไม่ตรงกับที่เราคิดไว้อะจะซื้อใหม่ก็ไม่กล้าซื้อแหละ ก็คือที่เขาบอกกดโทรอ่ะ กดจากตัวเครื่อง คือเราไม่ต้องพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนหรอกนะ เดี๋ยวเราบางครั้งอาจจะไม่ได้เห็นภาพรวมๆตอนนี้เรากดโทรนะ พอกดโทรปุ๊บ อันนี้เห็นไหม อันนี้โทรมาติด ถ้าอยู่ในแอปนะโทรมาติด แต่ถ้าเราออกจากแอปเลยเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเนี่ยเลยขั้นนี้ไป เปิดใหม่เปิดใหม่ <coughs> ผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องกล้องหรอกนะ เพียงแต่ซื้อมาใช้แล้วมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่แต่ด้วยราคามันก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะตอนนี้ถ้าเราออกจากแอปเลยนะ อย่าไปกดถอย กดปิดไปเลย กดปิดเครื่องเลยนะ เอาเดี๋ยวปิดเครื่อง แล้วลองโทรดูนะมันก็ดังเนอะมันดัง โอเค แต่ถ้าเราออกจากแอปเลย แล้วปิดเครื่อง กดใหม่ ถ้าเราออกจากแอปเลยนะ โทรไม่ติด นี้โทรไม่ติดปุ๊บก็ ถ้าจะให้มันติดทำไงอ่ะ เขาบอกว่าต้องใส่อีเมล ทีนี้อีเมลเนี่ยเวลามันแจ้งมา มันเสียงดังตึ้งหนึ่ง มันไม่ใช่ฉุกเฉินอ่ะ แค่ว่าเราจะซื้อมาให้คนแก่ใช้ คนป่วยใช้อะไรเงี้ยบางที แล้วมันเป็นแค่แจ้งเตือน มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะเนี่ย เราไม่รู้ว่ารุ่นอื่นก็โทรไปถามร้านอยู่เหมือนกันนะ เขาบอกว่ามันก็มีรุ่นอื่นแหละ เขาบอกว่าแต่มันก็ยังไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน บางทีก็กดโทรติดไม่ติด ติดมั่งไม่ติดมั่ง นี่ไอ้ติดมั่งไม่ติดมั่งผมว่ามันก็ยังดี ไอ้นี่ถ้าปิดออกจากแอปเลยไม่ติดเลย แล้วต้องเปิดแอปค้างไว้ เปิดแอปค้างไว้แบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เปิดเงี้ย นี่เวลาเราใช้งานก็อย่างนี้ใช่ไหมนี่นะเวลาใช้งานก็แบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะออกเราก็กดเนี่ยถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆ ถ้าถอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดหน้าจอไปเลยมันจะไม่ติด แต่ถ้ากดตรงกลางไปเลยอย่างเงี้ย แล้วปิดหน้าจอก็ยังติดอยู่ แต่พอมัน สักเป็นชั่วโมงอะไรมันก็โทรไม่ติดแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็สรุปว่า อยากจะบอกแค่นี้แล้วกัน แล้วที่ ต้องใส่อีเมล ก็ใส่ไปแล้วมันแจ้งเตือนมาแบบเบาๆอ่ะ เสียงแจ้งเตือนมันคงได้แค่นั้นมั้งนะ และก่อนจะซื้อ แหมก็ตัดสินใจอยู่ตั้งนานนะ มันไม่มีรีวิวตัวเต็มเลยไอ้กล้องที่มีจอแล้วกดโทรได้อะ ทีนี้ไม่รวมกับไอ้นี่นะไม่เกี่ยวกับไอ้ที่ใส่ซิมได้อะ แต่ใส่ซิมได้นะเมื่อแหมมัน คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น Wi-Fi ส่วนไอ้ใส่ซิมได้ก็คือใส่ซิมไม่มี Wi-Fi มันทำไมไม่ใส่ซิมแล้วให้เป็น Wi-Fi มันจะได้ใช้ Wi-Fi ด้วยทีนี้ใส่ซิมซิมก็ต้องมีเน็ตอีกมันก็นะ ตัวนั้นก็1,000 กว่าบาทอ่ะก็ยี่ห้ออะไรก็ไปดูเอาแล้วกันมันก็มีอยู่นะ แต่หมายว่าในความหมายตรงเนี้ย ซื้อมาแล้วมันขาดตรงนี้ไปแต่ถ้าคิดว่าด้วยเงิน500 บาทอ่ะ ได้กล้องที่มันมีจอมันก็โอเคนะไม่ได้ติไม่ได้ตำหนิอะไรว่าอะไรหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่ตรงกับที่เราเข้าใจ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรดีๆแล้วค่อยที่ดีกว่านี้แล้วค่อยว่ากันละกัน ตัวนี้ก็คงเอามาทำเป็นกล้องวงจรปิดเฉยๆ ส่วนไอ้ระบบติดตามหรือความชัดหรือรายละเอียดอันนั้นเราไม่พูดถึงเราพูดถึงแค่ตรงนี้แล้วกันนะวันนี้ มันก็มีข้อดีมันอยู่นะ คือหลังๆนี่เวลาเราซื้อกล้องเรา อยากจะได้ตัวที่แบบว่าเน็ตหลุดแล้วมันก็ยังบันทึกอยู่ หลายๆตัวเนี่ยพอเน็ตหลุดปุ๊บมันไม่บันทึกเลย แต่ตัวเนี้ย เน็ตหลุดก็หมายว่าเน็ตเนี่ย Wi-Fi ที่บ้านน่ะเปิดอยู่อ่ะ แล้วถ้าเกิด อยู่ดีๆมันดับไปหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่าไอ้ตัวเราเตอร์ Wi-Fi ดับ มันก็ยังบันทึกอยู่นะ แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่ง มันเลือกความชัดได้นะ HD นี่ชัดน้อยสุด แล้วก็ชัดขึ้นไปเรื่อยๆมันชัดมากมันก็กินความจำมากปรับอัตโนมัตินี่ก็มี เราเน้นที่มัน บันทึกนานๆเราก็ใช้ที่ SD เนี่ยนี่ก็คือข้อดีของมัน ก็คงแค่นี้มั้ง